น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเอาย่างอ้อมเบิ่งนะครับ ฝั่งทั้งพูนนะครับเพราะท่านได้ ย่างเลาะเลยนะครับอันนี้ ก็จะเป็นต้นไหนนั่นนะครับผม ต้นผักกันจองนะครับนี่สวนผักกันจองหน่อยเบี้ยกำลังขึ้นเต็มเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกไม้ ป่าไม้นั่นไม้นี่นะครับ ที่เขาปลูกทิ้งไว้นะครับ แต่ว่างัวน่ะกิน ต้นไม้หลายนะต้นพะยุงที่ผมปลูกไว้เห็นไหม พะยุงนะครับกำลังขึ้น พะยุง ฮอกกานี ปลูกริม เลยนะครับ นี่เพิ่นเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาพี่น้อง น้ำบ่อึดนะครับอยู่นี่ มันเป็นแหล่งน้ำนะครับเป็นเจาะน้ำ20กว่าเมตรมันก็ออกนะครับ นี่ของใส่ไก่นะครับที่ผมเฮ็ดไว้ ปลาก็หลายอยู่นะครับ วันนี้เดือน4อาจจะได้สูบน้องใดน้องหนึ่งนะครับล่าง พี่น้อง นี่ก็บ่อบาดาลอยู่ฝั่งหนึ่งอยู่ข้างหลังอีกนะครับ ถ้าเราเฮ็ดนะบ่อึดแนวที่เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย น้ำมันบ่อึดนะครับมันถ้าขยัน เฮ็ดขะลอกขะแหลก็ได้นะครับ นี่ต้นกันเก่าพี่น้อง ผมปลูกต้นไม้ไว้บ่น้อยนะครับแต่ว่างัวมันมากินเบิดนะครับ เขาเจ้าเลี้ยงงัวนำพุ่นนะ ต้นไม้ต้นยางนานะครับเต็มเลยนะครับ งัวมันมักกินนะครับ พุ่นเปลี่ยนเตือดๆนะครับเห็นบ่ เอางัวเขากำจัดหญ้า พองัวมันบ่กินต้นยางนาอยู่แล้วนะครับต้นยางนาก็ค่อยๆใหญ่ น้ำไหลพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นแดงนะครับ บรรยากาศฝนตกพี่น้อง นี่ก็เป็นปากม่วงเฮานะครับ ปีบางหันฝนแห้งหลายนะครับ จน เอาชนิดที่ว่า ขาดคู่ขาดนะครับนี่ก็เป็นต้นยางนะ กำลังขึ้นครับต้น พยุงไหหลำบ่ได้แต่งกิ่งต้องมาแต่งกิ่งมันถึงต้นสูงครับเพราะต้นมันเนี่ย มันกิ่งก้านมันหลายนะครับ เห็นไหมพี่น้อง บุ้ย ต้นไม้ใหญ่แล้วก็คนยางเอาเท่านั้นนะครับ ต้นมะม่วงปีนี้กำลังพร้อมออกดอกนะครับ กำลังพร้อมออกดอก นี่ครับ ฝนลงใส่ พอดีเลยนะครับผม มูเป็นหน่วยแล้วก็มีนะครับพี่น้องเบิ่งเห็นสังเกตได้นะครับ นี่ครับมันกำลังเป็นหน่วย บนต้นนี้เต็มเลยนะครับ หมูเป็นหน่วยกำลังเป็นดอกอีกรอบก็มีนะครับ กำลังเป็นดอก เอาให้มันขาดนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ผมปลูกนะครับปลูกไว้ตั้งแต่ ปลูกแล้วครับขุดคลองใส่ไก่แล้วครับปลูก เป็นบ่ครับผมปลูกที่ยิบเลยนะครับเห็นบ่ บ่แม่นปลูกที่ยิบปานใดหรอกพี่น้องมันปลูกเพื่อมันตายนะครับมันบ่ตายต้นบัดนี้ มันดินมันมีดินในน้ำ มีน้ำอยู่ใต้ดินหลายที่ต้นไม้มันบ่ตายจากต้นเลยนะครับพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง หลายนะครับหน่วยงามๆทั้งนั้นนะครับ ข้างในเต็มเลยนะครับ น้ำดอกไม้ ส้มนะครับ ต้นไม้ พี่น้อง หลายนะครับต้นหนึ่ง มากกว่า10ลูกนะครับ เนี่ยหมอมันขาดปีที่แล้วนะครับ มันขาด นี่ไม่ได้เอารถมาดัน ม่วง ต้นไม้หายไปต้นหนึ่งครับต้นนั้น เนี่ยที่นี่ครับมันขาดที่นี่แหละต้องเอารถ ต้องเอาต้นไหน ยางนามาจากสี่ หนึ่งสองสามสี่ต้นนะครับ ผมปลูกที่ยิบเลยนะครับต้นนี้ เดี๋ยวมันแหวงไปผมต้องเอาต้นยางนามาปลูก เนี่ยต่อมันได้นี่ รถไถมาดันดีๆนะครับ ส่วนทางนั้นก็เป็นต้นไม้กันนะครับพี่น้อง ดินทรายเนาะพี่น้องที่นี่น้ำมันเออนะครับ เต็มเลย นี่ก็บักม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ส่วนทางนี้ก็ว่าได้เอาแต่งกิ่งลงดีเป็นไดนะครับ บักม่วงปีนี้ก็ นะครับรู้สึกว่าบ่ค่อยปานใดนะครับหรือว่ามันเป็นน้ำแรงครับพี่น้องครับ น้ำดอกไม้เอา ผู้เฒ่ากินดีๆนะครับเอาไปขาย นะครับ กำลังผมออกดอกก็มี พุ่นนะ ใหญ่เบิดแล้วนะครับ เป็นฮ่มเป็นหยังอ้อมนาเลยนะครับ อันนี้ก็ต้นยางนาต้นพะยูงติพี่น้อง ทั้งป่าเพิ่นเบิ่งป่าแล่นนะครับ อันนี้ก็ต้นไอ้ไผ่ช้างมนนะครับ เหลืออยู่หลายต้นเติบนะครับ ของใส่ไก่ แปนเติดๆเลยนะ แม่เบิ่งบักม่วง พวมออกดอกใหม่ครับพี่น้อง รอบสอง เพีย เบิ่ง รุ่นแรกก็เอาไปบ่มก็น่าจะได้แล้วนะครับ แล้วก็รอบสองกำลังออก พี่น้องเอ๋ย บรรยากาศยามเช้าๆ ดูสวนเกษตรของเรานะครับ เบิ่ง นะครับ เป็นยางนา เป็นหนอง ครึ้มฟ้าแหน่จักหน่อยนะครับ ขี้เหล็ก แม่ม ขี้เหล็กบ่มีผู้ใดเก็บเลยพี่น้องเบิ่ง พุ้นนะ ขี้เหล็กต้นบักใหญ่นะครับ ปลูกทิ้งๆ ไว้ก็ได้หลายเติบนะครับ R2E2 R2E2 อันนี้ทางเข้าสวนฝั่งนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นต้นไผ่อย่างนี้แหละครับ น้ำไหลเข้าหลายอยู่มื้อนี้นะครับ นะครับ ฮังมดแดงพี่น้อง R2E2 นะครับ ครับ ทางนั้นก็จะเป็น คือรวมหมดอะ ทั้งหมดอะ มัน โอ้ หลายเติบพี่น้อง กว้างนะครับ แม่ม ต้นยางนาผม ทำไมหักอย่างนี้ ลูกน้องตัดหญ้าครับ ปื๊ด คมขนาดนะครับ แต่มันก็แตกขึ้นใหม่ ปื๊ด เข้าได้จังใดพี่น้องเบิ่ง เกือบขาดนะครับ ต้นยางนาผมต้นใหญ่ๆ อยู่เด่นนะพี่น้อง นะ มันต่อบ่ได้ล่ะพี่น้องเบิ่ง เนี่ยมันซ้ำกันกับต้นนี้ แต่ก็เสียเวลาใหม่อีกนี่ ให้มันตายมันบ่ตายนะครับ ต้นยางนา มันได้ขึ้นใหม่ แต่มันก็สิโตเร็วอยู่นะครับเนี่ย เห็นบ่ กำลังขึ้นใหม่อีก พุ้น ทางนี้ก็สิเป็นต้นพะยูงไปนะครับ เสียงน้ำไหลมาแต่ทางนั้นนะครับ ปลามันสิมาทองสิล่ะครับ พวกปลา เวลาฝนตกคักๆอีหลีน่ะ ปลามันสิขึ้นนำบริเวณนี้เต็มเลยพี่น้อง เฮาย่างมานี่ เฮาสิพ้อมันดุกดิกดุกดิกเต็มเลยล่ะครับ อันนี้มันรอบแรกซื่อๆนะครับนี่ ฝนรอบแรกซื่อๆ ปลามันสิขึ้นทั่วทั่วพุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง มันสิขึ้นมานำหมู่นี่แหละ ปลาข่อ ปลาดุกนะครับ ปลาเข็ง มันสิขึ้นมานำบ่เดิ่นเนี่ย เฮาย่าง ย่างกลับไปกลับมากลับไปกลับมาก็ได้เป็นคุเลยนะครับ หาลางเทื่อพุ้นลงไปนำไฮ่นานะครับ ปลาที่ว่าปลาธรรมชาติอยู่ในบ่อเฮานี่แหละ มันสิขึ้นมาเต็มเลยนะครับ โอเคพี่น้องเนาะนะครับ จั่งมาพ้อกันในคลิปต่อไปเลยนะครับผม